บรรยากาศตอน จะมืด ผมก็นั่งรออยู่ในรถ นั่งรอแขกเนาะ รอแขก ยังไม่รู้เลยว่าโปรแกรมไปทางไหนต่อ จะไปทางไหนอีกเนาะ นั่งดูน้องอุ๋งอิง เพชรบ้านแพง นั่งดูตลอด ตั้งแต่เอิ้นฮัก นางเอกน้อยนี่ ช่วยดัน ช่วยกันดันเด้อ ช่วยกันดันอีหลาเด้อ เอิ้นฮัก อีหลาน้อยนางเอกน้อย ชอบครับผมติดตามตลอด ผมเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี เสียนนท์ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลายๆคน เอฟ ซี ส้มป๊อก เอฟ ซี ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ผมก็ชอบทุกคน เล่นสนุก ถ้า เอฟ ซี มาเล่นกรุงเทพผมก็ไป ถ้าไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นกรุงเทพผมก็ไปดู ไปเรื่อย นะครับ มาตอนไหนเนาะแขก อยู่ข้าวแล้ว สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ปูเป็นเนี่ยออกมาจากระยองปลวกแดง พาแขก เขามาลงทุนหรือเปล่าไม่รู้นะเขาเห็นเข้าไปดูกำลังตอกเสาเข็ม แล้วก็ออกจากปลวกแดงมาอยู่นู่นประมาณยี่สี่สิบนาที แล้วก็ออกมาปูเป็นมาพัทยา ยังไม่รู้เลยจะไปไหนต่อ นี่ครับการทำทัวร์ก็อย่างนี้แหละครับ กว่าจะได้เลิกก็สี่ทุ่มห้าทุ่มบางที ถ้ามีโปรแกรมเยอะๆที่ก็ซื้อแพ็กเกจมานี่ เราก็ต้องพาเขาไปทุกทุกที่ไปดูโชว์กระเทยมั่งอ่าไปลงเรือเหล็กบ้าง เนาะไปหลาย ๆ ที่ แต่คนขับไม่ได้ไปหรอก ขนาดปูเป็นนี่ยังไม่มีข้าวให้กินเลย พาแขกมาแท้ๆยังไม่มีข้าวให้คนขับรถกินเลย เขาไม่เอาหรอกคนขับรถเขาเอากับแขก <sighs> ปวดหัว คนไหนอยู่ต่างจังหวัดก็คงสบายเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่ข้ามโฆษณาให้หน่อยนะครับ